ท่านผู้ชมครับเรามาที่โซแวงเนี่ยนะครับที่อเมริกาทำให้เราได้รู้นะครับว่ามีของหลากหลายที่อยู่ที่นี่แล้วน่าสนใจมากครับนี่ไม่รู้ว่าแอบถ่ายหรือเปล่านะเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นเก้าอี้ตัวนี้นะครับเมื่อสักครู่นี้น้องสาวผมนั่งไปรู้สึกมัน น่าสนใจครับ นะครับด้านล่างเนี่ยจะเป็นการโยกและเชื่อมต่อของเก้าอี้นะครับแล้วก็ในเมืองไทยเราไม่ค่อยได้มีนะครับบริเวณเช่นนี้เนี่ยนะครับผมเชื่อเหลือเกินนะครับว่าคงจะสามารถเอาไปใช้วิธีการในความคิดของคนอเมริกันว่าเขามีกระบวนการคิดอย่างไร สร้างสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจแบบนี้ได้อย่างไร รวมทั้งอุปกรณ์เหล่านี้นะครับ เป็นเรื่องที่เกิดจากความประทับใจหรือครีเอทีฟของคนต่างๆ หลากหลายครับ คนอเมริกันชนเนี่ยนะครับมีความเป็นมาเป็นไปที่น่าสนใจโดยเฉพาะวิธีการประดิษฐ์ประดอยสินค้าที่เหมือนกับถ้าเกิดเป็นบ้านเราเรียกว่าเป็นของโอท็อปแต่ที่นี่นั้นมีความประณีตสูงฮะแล้วถ้าได้ดูเนี่ยนะครับเป็นความประณีตที่ไม่ธรรมดาครับ อินเดียแดงผสมผสานนะฮะที่นี่รวมทั้งสถานที่ที่นี่น่าสนใจ ทุกอย่างที่นี่ผมเท่าที่ดูเนี่ยนะครับราคาก็อยู่ในเกณฑ์ปานกลาง แต่สำคัญยิ่งก็คือเราควรจะรู้นะครับว่าเราควรจะไปใช้จ่ายหรือใช้สอยยังไงกับการที่เราจะเอาไปใช้ประโยชน์สูงสุดในประเทศไทยของเราครับเอาละครับภาพรวมทั้งหมดในวันนี้โซแวงเนี่ยมีประมาณเท่านี้ครับแต่จริงๆแล้วมีมากกว่านี้นะฮะยังไม่ได้ไปพิพิธภัณฑ์ด้วยนะครับเอาละครับตอนนี้เดินตามผมเลยนะครับเราขอพักสักครู่หนึ่งว่าที่โซแวงนั้นมีอะไรบ้างนะฮะไปเลยครับ